การจากลาเป็นเรื่องยากเสมอ โดยเฉพาะกับน้องเหมียวที่เป็นเหมือนส่วนหนึ่งของครอบครัว แต่แม้จะเสียใจชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไป podcast ฮีลใจฉบับแมวเหมียววันนี้ จะมาเติมพลังบวก และช่วยให้คุณก้าวผ่านความเศร้าโศกนี้ไปได้อย่างเข้มแข็ง พร้อมที่จะฮีลใจไปด้วยกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่podcast ฮีลใจฉบับแมวเหมียว ช่วงเวลาที่แสนอบอุ่นหัวใจสำหรับคนรักแมวทุกคน หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้ถึงพูดถึงเรื่องการจากลากันนะ ก็เพราะว่าเราเข้าใจดีว่าการสูญเสียน้องเหมียวที่รักไป มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดและยากที่จะยอมรับได้จริงๆ มันเหมือนกับว่าส่วนตัวของเราที่เคยสดใส กลับมืดมนลงไปในพริบตา ความเงียบเหงาเข้ามาแทนที่เสียงครางเบาๆ ที่เราเคยได้ยิน แล้วเราจะผ่านช่วงเวลาที่แสนยากลำบากนี้ไปได้ยังไง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ค่ะ เราอยากให้คุณรู้ไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าความรู้สึกเสียใจ ผิดหวัง ทรมาน หรือแม้กระทั่งรู้สึกผิดที่ช่วยน้องไม่ได้ มันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะ อย่าโทษตัวเองเลยนะคะ คุณทำดีที่สุดแล้ว ลองนึกถึงช่วงเวลาดีๆ ที่เคยมีร่วมกันสิคะ รอยยิ้มของน้อง อุ้งเท้าเล็กๆ ที่เคยมาแตะตัวเราเบาๆ เสียงครางที่ดังขึ้นทุกครั้งที่เราลูบหัวน้อง หรือแม้กระทั่งวีรกรรมสุดแสบที่น้องเคยทำเอาไว้ สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ คือความทรงจำที่งดงาม ที่น้องเหมียวทิ้งไว้ให้กับเรา เหมือนกับเป็นของขวัญชิ้นสุดท้าย ก่อนที่น้องจะเดินทางกลับดาวแมว ดาวที่สงบสุข ดาวที่น้องจะไม่เจ็บปวดอีกต่อไป และสำหรับใครที่กำลังรู้สึกสูญเสีย เสียใจอยู่ตอนนี้ เราอยากจะบอกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ มีคนอีกมากมายที่กำลังเผชิญกับความรู้สึกเดียวกันกับคุณ เราเข้าใจความรู้สึกนี้ดี และเราอยากเป็นเพื่อนที่จะคอยอยู่เคียงข้างคุณในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ เราขอเป็นกำลังใจให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้นะคะ และขอให้คุณจำไว้นะคะว่า น้องเหมียวจะอยู่ในความทรงจำของคุณตลอดไป แน่นอนค่ะ ว่าการยอมรับความจริงมันเป็นเรื่องยาก มันต้องใช้เวลา ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่า คุณจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะหายดี บางคนอาจจะใช้เวลาเป็นเดือน เป็นปี หรือบางคนอาจจะใช้เวลาทั้งชีวิต มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ สิ่งสำคัญคือ คุณต้องยอมรับความรู้สึกของตัวเอง และให้เวลากับตัวเองในการเยียวยาจิตใจและถ้าหากคุณรู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆ อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าการสูญเสียน้องเหมียวไปเหมือนกับสูญเสียส่วนหนึ่งของชีวิตไป แต่ในอีกมุมหนึ่งลองคิดดูสิคะว่าน้องเหมียวได้สอนอะไรเราบ้าง น้องสอนให้เรารู้จักความรัก ความผูกพัน ความรับผิดชอบ น้องสอนให้เราใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน เห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว และน้องยังสอนให้เรารู้จักการปล่อยวางอีกด้วย บทเรียนเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่จะอยู่กับเราตลอดไป แม้ว่าน้องจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็ตาม ลองนึกภาพตามนะคะ ว่าตอนนี้น้องเหมียวของเรากำลังอยู่บนดาวแมว วิ่งเล่นอย่างสนุกสนานอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าสีเขียว มีของเล่นมากมาย มีคอนโดแมว มีที่ลับเล็บ มีอาหารอย่างดี มีแสงแดดอ่อนๆส่องลงมา ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆมารบกวน น้องกำลังมีความสุขที่สุดเลย แล้วน้องก็หันกลับมามองเรา ส่งยิ้มหวานมาให้ พร้อมกับบอกว่า ไม่ต้องห่วงนะ หนูสบายดี แค่คิดแบบนี้ ใจเราก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ หลายคนเชื่อว่า สัตว์เลี้ยงที่จากไปแล้ว จะยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆกับเรา คอยเฝ้ามองเราอยู่ห่างๆ บางคนอาจจะเคยฝันเห็นน้อง ได้ยินเสียงน้อง หรือรู้สึกถึงสัมผัสของน้อง สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสัญญาณที่น้องส่งมาบอกเราว่า น้องยังอยู่ข้างๆเราเสมอ และไม่ว่าน้องจะอยู่ในรูปแบบไหน ความรักที่เรามีต่อน้องจะไม่มีวันจางหายไป และเพื่อเป็นการระลึกถึงน้องเหมียวที่เรารัก เราสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้มากมายเลยนะคะ เช่น การเขียนจดหมายถึงน้อง เล่าเรื่องราวต่างๆที่เราอยากจะบอก การทำบุญในชื่อของน้อง การปลูกต้นไม้เพื่อเป็นตัวแทนของน้อง หรือแม้กระทั่งการตั้งชื่อดาวตามชื่อน้อง กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้เรารู้สึกใกล้ชิดกับน้องมากขึ้น และยังเป็นการส่งต่อความรักของเราไปถึงน้องอีกด้วย อีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเยียวยาจิตใจเราได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือการแชร์ประสบการณ์และความรู้สึกของเรากับคนอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือแม้แต่ในกลุ่มคนที่รักแมวเหมือนกัน การได้พูดคุย ระบายความรู้สึก จะช่วยให้เราคลายความทุกข์ลงไปได้บ้าง และยังทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนที่เข้าใจและพร้อมจะรับฟังเราอยู่เสมอ และสำหรับใครที่ยังทำใจไม่ได้ ยังคงรู้สึกเศร้า อยากให้ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะคะ ลองมองว่าการจากลาครั้งนี้ไม่ใช่การสิ้นสุด แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นของความทรงจำที่เราจะเก็บไว้ในหัวใจตลอดไป และการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่เราจะต้องเข้มแข็ง และใช้ชีวิตให้คุ้มค่า เพื่อเป็นเกียรติแก่น้องเหมียวที่รัก และสุดท้ายนี้เราอยากจะฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆไว้ให้กับทุกคนนะคะ จงใช้ชีวิตในทุกๆวันให้มีความสุข มองโลกในแง่ดี และเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆรอบตัว เพราะชีวิตมันสั้นนัก เราไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นจงใช้ชีวิตให้เต็มที่ และมีความสุขกับทุกๆช่วงเวลาที่เรามี เหมือนกับที่น้องเหมียวของเราเคยทำ น้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเจอกับเรื่องราวอะไรก็ตาม น้องก็ยังคงมองโลกในแง่ดีเสมอ